มีอีกอันนึง
อืมไม่มีแล้ว โอ้ นี่ โอ้สตรอเบอรี่เราขุดไปไม่หมดนะ เจอสตรอเบอรี่อีกอันหนึ่ง นี่เอาไปหยิบไป หยิบไปเดี๋ยวไปล้างน้ำโอ้โห สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องนิกกี้จะมาปลูกต้นไม้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นไม้ตรงนี้นะ เราจะมาขุดดินก่อนไหนน้องนิกกี้ไปขุดดินก่อนสิ นี่ อุ๊ย เจออะไรเนี่ย
เด็ก
เราจะมาขุดดิน
ไป
เจออะไรไหนน้องนิกกี้ไปเอารถแมคโครมาขุดสิ อุ้ยนี่เราเจออะไรเนี่ย ลูกแดงๆนะน้องๆ
จะไปเข้าไปกู
โอ้
กูคือมัน
ให้น้องนิกกี้เอารถแมคโครมาขุดสิ อืม เอาเอาเอาเป็ดมาใส่ เอาเป็ดมาใส่ เอาขุดใส่เป็ดเลยลูก อืม เอาใส่เป็ดไว้เลย ใส่เป็ดไว้เลย
ที่ตรง
โอเค เอาขุดอีก ขุดอีก โอ้เรามาจะมาปลูกต้นไม้นะ มาขุดดิน เตรียมจะปลูกต้นไม้ เราเจออะไร
เจอแล้ว
โอ้ เอาหยิบมาเลยค่ะ
อีกตรง
อืม
บ้าบ้าเต็ม
อันนี้คืออะไรคะ
คือฟาบี้
สตรอเบอรี่นะคะ คือสตรอเบอรี่ อ๋อ เราต้องใช้รถแมคโครขุด ขุดออกมาเลยนะเนี่ย อืม ขุดได้ไหมคะ
ก็ได้
อืม ขุดได้ โอเค โอ้ลูกนี้มันขึ้นยากจังเลย โอเค เข้ามาแล้ว นี่เราได้สามลูกแล้วนะ มีอีกเปล่า
อีก
นั่นไง นั่นไง ลูกแดงๆน่ะ ขุดมา เอา เอา เอารถแมคโครขุดมาเลยค่ะ
อีก
อืม อืม อ่ะ เอา เอาเข้าไปใกล้ๆ เออ
เอาแล้ว
ออกแล้ว มีอีกเปล่า ขุดอีก ขุดอีก แม่ว่ามันน่าจะมีอีกนะ
ไม่มี
ไหน ไหนลองเอา เอามาขุดอีกสิ เอาแมคโครขุดอีกสิ โอ้ นี่ไง นี่ไงเนี่ย โอ้โห
สมุรี
โอ้ เอาใช้มือหยิบแล้ว
มา
เมื่อกี้ใช้มือหยิบเลย โอ้ มีเยอะเลยอ่ะ สตรอเบอรี่อ่ะ เราเจอสตรอเบอรี่เยอะเลยอ่ะ
อ่ะปกี้กันไหม
อ่ะ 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 ใช้ ใช้รถค่ะ นี่ไง นี่ไง ตัก ตักขึ้นมาเลย เออ ตักสตรอเบอรี่ขึ้นมาเลย อ้าว <laughs> อ้าว อ้าว รถ รถแมคโครใช้งานหนักไปหน่อย พังเลย เอาอันนู้นก็ได้ เอาอันนู้นมาตักลูก เอา เอา เอาพลั่วน่ะ พลั่วพลั่วสีแดงนั่นน่ะ
ขว อะไรอะไรอันนี้เป็นไทย
มา เออ เอารถบรรทุกมาใส่สตรอเบอรี่เลย
ไม่คิดจะไปเลย
เออ
ไม่คิดจะไปเลย
ล้มไปเลย
ไม่คิดลม
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วยเอาสตรอเบอรี่ใส่รถบรรทุกให้นะ อืม อ่ะน้องนิกกี้ไปขุดมาอีก ไปขุดสตรอเบอรี่ขึ้นมาอีก เราจะได้เอาสตรอเบอรี่ไปกินกัน อืม อ๋อ ตัก ตัก เอามาใส่เลยใช่ไหม
โอเค
โอเค ตักเอามาใส่เลย ไม่ได้ตักดินดิลูก ตักสตรอเบอรี่ดิลูก เนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ย เนี่ย แม่เห็นเนี่ย สีแดงๆเนี่ย อ่ะเร็วนี่ ตักเร็ว เออ อ่ะตักสตรอเบอรี่มาใส่รถบรรทุกเลย โอ
โอเ
้
ค
มีอีกป่ะ
ไม่มีเอา
นี่นี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มีอีกป่ะ นั่นไง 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 อู้ นั่นไง นั่นไง อ่ะตักมา ตักมาเร็ว เราจะได้เอาสตรอเบอรี่ไปล้าง โอ้ยดูหน้า ดูหน้า โอ้ ได้แล้วนะคะ
อีจุม
โอ้เดี๋ยวเราขับรถบรรทุกเอาสตรอเบอรี่ไปล้างก่อนนะ โอเคไหม
โอเคใส่
อ่ะไปน้องนิกกี้ขับรถบรรทุกไปล้างสตรอเบอรี่หน่อย อืม โอเค เอาเอามาเทใส่ในเป็ดเลย เดี๋ยวแม่เปิดน้ำใส่เป็ดให้ โอเค
เอ๊ะ
อ่า
จี
นี่ เดี๋ยวเราล้างสตรอเบอรี่ก่อนนะ เราจะได้เอาสตรอเบอรี่ไปกินนะ กินไหม
ไอ้มันกี้
กินปะ
ไอ้มันกี้ด้วย
อ่ะนิกกี้กินกินสตรอเบอรี่ปะ
ได้
ได้ อ่ะล้างให้สะอาดเลยเนี่ย
ไฟไม่เล่นน้ำ
อืม หูดำดำเลยไหม ดำไหม
รักมาก
ดำมากเลยเนี่ย สตรอเบอรี่อยู่ในดินดำมากเลยเนี่ย อ่ะน้องนิกกี้เอาสตรอเบอรี่ใส่รถบรรทุกเลย ล้างเสร็จแล้ว นี่ โอ้ อ่ะหยิบขึ้นอันนี้หยิบขึ้นด้วย อ่ะ
ให้กี้ใส่
อ่ะ
ขัง
โอเคปะเอารถบรรทุกเข้าบ้านไปกินสตรอเบอรี่กันดีกว่า
สี่ อี
ไป <laughs> นี่สตรอเบอรี่เอาใส่จานมาแล้วน้องนิกกี้ลองชิมไหม
เกะขึ้นมาเกะ
อ่ะแม่แกะนี่
เค
เดี๋ยวคุณแม่จะสาธิตวิธีการแกะให้นะ นี่ถ้าเราถ้าเราใช้มือแกะแบบนี้นะน้องๆมันจะแกะยากมากเลยเนี่ยมันจะขาดด้วยเห็นไหม เดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการแกะที่ถูกต้องให้นะแล้วก็ได้กินเร็วด้วย นี่นะน้องๆเราจะกัดมันอย่างนี้นะ อืม อืมเห็นไหม
เจ็บปะ
มันออกมาเลยเนี่ยมันแตกโป๊ะแล้วมันก็ออกมาเลยแล้วเราก็แกะกินได้ง่ายนะ ถ้าเราไปใช้มือดึงแบบนั้นมันไม่ออกนี่เห็นไหม นี่ได้กินแล้ว อืมแอบกินของน้องนิกกี้เลย <laughs>
ที่ไทย
อืม
คน
อะไรน้องนิกกี้ทำแบบคุณแม่ที่กัดกัดสตรอเบอรี่ให้แตกโป๊ะอะ กัดเป็นเปล่า
ก็มาเป็น
กัดไม่เป็น อ่านิกกี้ดึงดึงออกไป ดึงดึงเยลลี่ออกไป เออดึงสตรอเบอรี่ออกไป เออ มีไส้ด้วยนะเนี่ย เป็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขามีไส้เนี่ยสตรอเบอรี่มีไส้ด้วย
ใช่
โอ้ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อะไรอะ อะไร มันเปื้อนมือมันหนึบหนึบเหรอ มันหนึบหนึบมือเหรอ มันคือเยลลี่ เยลลี่สตรอเบอรี่นะน้องๆเยลลี่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ที่เป็นผลไม้จริงๆนะ เยลลี่สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ก่อนไหมเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ แล้วเราค่อยกินอีกนะ ป้าเดี๋ยวน้องนิกกี้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน อืมไปสิ ไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะถามเย็นนึกสิเย็นนึกกินเปล่า
ไม่กินครับ
เย็นนึกไม่กินโอเค ไป เอาไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินอีก
ไปประตู
อืม โอเค เอาใส่ไว้ใส่ไว้ข้างล่างใส่ไว้ข้างล่าง โอเคแช่ไว้ เราอยากกินเราค่อยมาหยิบกินอีกนะไป อ่าตอนนี้น้องนิกกี้จะมาปลูกต้นไม้จริงๆแล้วนะน้องๆไหนอุปกรณ์อยู่ไหนอุปกรณ์ปลูกต้นไม้
ก่อนนู่นนี่
อยู่นี่นะครับนี่
ที่คุยิน
นี่แล้วก็นี่ก็คือต้นไม้ที่น้องนิกกี้จะมาปลูกนะต้นโหระพานะนี่เราจะปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินใช่ไหม
เค
นิกกี้กินเป็นเปล่า
กิปิง
โอ้โหกินเป็นหมดเลยอ่ะมามาขุดดิน ขุดดินพร้อมปลูก เออขุดดินให้เป็นหลุมๆลูก อืมขุดดินให้เป็นหลุมๆขุดให้เป็นหลุมๆอย่างนี้นี่ เป็นหลุมๆแล้วเราก็จะเอาต้นไม้ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาดินกลบอย่างนี้นี่ นี่ดินกลบ กดกดหน่อยนึงให้ต้นไม้มันอยู่ กดกดหน่อยนึงนะ นี่ ได้แล้ว
ดูบีบีมีอีกอันนึง
อืมไม่มีแล้วโอ้ นี่ โอ้สตรอเบอรี่เราขุดไปไม่หมดนะเจอสตรอเบอรี่อีกอันหนึ่ง นี่เอาไปหยิบไป หยิบไปเดี๋ยวไปล้างน้ำโอ้โห เออดินถมๆรอบๆต้นไว้ อืม โอเค เราได้ต้นโหระพาแล้วน้องกี้ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะสวัสดีครับ
NickyNan Channel